สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูตัวอย่างการแก้ปัญหานะครับ โดยการเล่นกับตัวข้อมูลที่มีความซับซ้อนหลาย ๆ ชั้นแบบนี้ดูนะครับ ก็คือเรารู้แล้วแหละว่าวิธีการอ่านข้อมูลมาทำยังไงนะครับ วิธีการเข้าถึงข้อมูลแต่ละส่วนทำยังไงนะครับ แต่ลองดูว่าถ้าเราเจอปัญหาในภาพที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะใช้กระบวนการอะไรนะครับ ใช้เทคนิคอะไรในการเข้าถึงตัวข้อมูลพวกนั้นออกมาได้ให้ปั่นออกมาให้กลายเป็นตัวข้อมูลที่เราสนใจได้นะครับผมจะยกตัวอย่างจากตัวโจทย์ปัญหานี้แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเรามีตัวข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวคะแนนของนิสิตแล้วกันนะของนักศึกษานะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ลงวิชาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อมูลของหลาย ๆ คนเลยนะครับ อยู่ในก้อนเดียวกัน เขียนในรูปของตัว JSON เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะลองสร้างไฟล์ JSON ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใน Thonny นะฮะแล้วลองเก็บอยู่ในตัวชื่อที่ว่า scores.json นะครับจะเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เซฟลงไปในชื่อ scores.json นะครับ ยืนยันว่าจะใช้นามสกุล json ตามนี้นะครับ ที่ Thonny มันถามมาเพื่อความชัวร์นะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ผมก็จะใช้ท่าเดิมนะฮะในการโหลดมาก่อนนะครับ ก็ import ตัว JSON มานะฮะผมขอ reset ตัวนี้ก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เคลียร์ data ที่มีอยู่ออกไปนะฮะ ก็ลอง import JSON มานะครับ แล้วลองโหลดเข้ามาตัว JSON data เรานะครับ โหลดเข้ามานะฮะ โดยใช้ตัวฟังก์ชัน open นะครับ open scores.json นะครับ ได้ตัว scores มาเรียบร้อยแล้วนะครับเอาลองมาดูว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ จะยกเป็นตัวอย่างแค่สัก 2-3 อันดูก่อนแล้วกันนะครับเช่นตอนนี้ตัว score หน้าตาของเรานะจริงๆเราควรจะต้องรู้โครงสร้างของมันก่อนเนาะ ตัวไฟล์ JSON ที่ดีเนี่ยมันควรจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างเป็นระเบียบแบบแผนเนาะ อย่างเช่นตัวของเราเนี่ยทั้งก้อนตัวนี้คือ list นะครับ แต่ว่าตัว list เนี่ยสมาชิกของมันเนี่ยเป็น dict ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วตัว list เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าข้อมูลของเราเนี่ยมีรูปแบบที่มันแตกต่างกันภายในตัวข้อมูลเดียวกันเนี่ย เช่นเป็น list ของเอ๊ะบางทีอันแรกเป็นแค่ตัวเลขธรรมดา อันที่ 2 เป็น dict อันที่ 3 เป็น list เนี่ยนะครับ การที่เราจะเขียนโปรแกรมจัดการกับมันนี่จะทำได้ค่อนข้างยากนะ งั้นถ้าเราจะเก็บข้อมูลในลักษณะ JSON เนี่ยโดยทั่วไปแล้วสมาชิกแต่ละตัวก็จะอยู่ในรูปแบบเดียวกัน ถึงแม้มันจะมีค่าที่แตกต่างกันก็ตามนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ dict มีทั้งหมด 3 ตัวก็เป็น dict 3 ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ dict แต่ละตัวนี้ก็น่าจะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันด้วยนะครับ เช่นประกอบไปด้วย key 2 key นะฮะที่เป็น name กับ scores แบบนี้ งั้นเวลาที่เราเขียนโปรแกรมแบบวนลูปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเราจะเข้าถึงข้อมูลด้วยชื่ออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้ค่านี้เข้าถึงด้วยชื่อหนึ่งอีกค่าหนึ่งเข้าถึงด้วยชื่อหนึ่งนะครับ การเขียนโปรแกรมก็จะยากมากเลยนะครับลองดูนะครับยกตัวอย่างอันแรกนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะรู้รายชื่อทั้งหมดนะครับ เอาเฉพาะชื่อมานะฮะ ไม่สนใจว่าเขาจะลงวิชาอะไร ไม่สนใจว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เอาแค่ชื่อเลยนะฮะ ในที่นี้คือตัวมานีนะฮะ ปิติ แล้วก็สมคิดนะครับ จะเอาแค่ชื่อออกมาในรูปของตัว list นะครับลองมาดูว่าเราทำยังไงกับมันได้บ้างนะครับ ตัว scores เรานะฮะขอพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับ มีตัวที่ มีสมาชิกเป็น dict นะฮะ dict แต่ละตัวเนี่ยจะมีสมาชิกที่มี key ที่ชื่อว่า name นะครับซึ่งจะเก็บตัวชื่อเอาไว้นะครับงั้นผมจะลองเจาะเข้าไปในตัวสมาชิกของ list score เนี่ยสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ เช่นตัวแรกนะฮะจะเห็นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะเจาะเข้าไปที่ชื่อของตัวรายการแรกตัวนี้นะฮะผมก็จะระบุต่อไปโดยการใช้ dict key นะครับที่ชื่อว่า name ก็ได้ชื่อมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะงั้นจะเห็นว่า score 0เนี่ยผมดึง name ออกมาได้มานี้นะฮะถ้าผมทำแบบเดียวกันกับ score อื่นๆนะฮะเช่น 1 แล้วก็ 2 แบบนี้นะครับผมก็จะได้ชื่อมาครบถ้วนทั้งหมดนะแต่คราวนี้ทำไงถึงจะทำได้รวดเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละอันแบบนี้นะฮะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้อมูลที่อ่านมาจริงๆเนี่ย ที่มันไม่เหมือนตัวอย่างเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะมีชื่อมากกว่านี้ก็ได้ มันอาจจะมีชื่อน้อยกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับงั้นตรงนี้เราก็ทำได้โดยการอาศัยตัว loop นะครับ ผมก็สามารถทำตัว loop เนี่ยฝังลงไปในตัว list comprehension นะฮะเช่นผมสนใจนะครับว่า รายการ score ของเราแต่ละอันเนี่ยนะครับ <coughs> ขอเปิด list comprehension ด้วยแบบนี้ก่อนนะฮะ ยังเขียนไม่ครบนะครับ ผมจะค่อยๆเติมไปนะครับ จากตัว score แต่ละตัวนะฮะ for s in score ตัวนี้นะฮะ งั้น s ของเรานะครับ S ของเราตัวนี้นะฮะ <coughs> คือตัวรายการ score แต่ละตัว นะฮะรายการ score แต่ละตัว ซึ่งไปดึงมาจากตัว list scores นะครับ แต่ว่า score ของเราเนี่ยเราต้องการแค่ตัวชื่อของมันนะครับในแต่ละรายการเราไม่ต้องการทั้งหมดมานะครับงั้นถ้าเราเอา s มาเฉยๆแบบนี้นะฮะมันจะเอาทุกตัวมานะครับก็คือเป็นไอตัวก้อนนี้ทั้งหมดแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เราสนใจแค่ ไอค่านี้นะครับในแต่ละรายการนะงั้นเราเข้าถึงมันได้ยังไงนะครับ แต่ละรายการตัวนี้นะครับ s แต่ละตัวตัวนี้นะฮะที่เราไปใช้ไอตัว for in ตัวนี้นะครับดึงมาเป็น dict อยู่แล้วนะครับงั้นเราเข้าถึงมันได้นะครับ ตัวข้อมูลข้างในของมันนะฮะโดยใช้ตัว key นะครับแบบนี้นะฮะ s name นะครับงั้น s คือรายการ dict แต่ละตัว ดึงเอาเฉพาะตัวค่าที่มี key name ออกมานะครับ แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมากองรวมกันเป็น list นะครับ เพราะเราใช้ตัว list comprehension นะฮะงั้นพอกด enter พวกเราก็จะได้ตัวชื่อทั้งหมดออกมานะไม่ว่าข้อมูลจะมีเยอะแค่ไหนก็ตามนะครับ หรือจะเป็นข้อมูลที่ว่างเปล่าก็ตาม ก็จะได้ชื่อออกมาแบบนี้งั้นตรงนี้ถ้าเราจะเอาไปเขียนรวมเป็นฟังก์ชันนะครับ ให้เราเรียกใช้ได้ง่ายๆนะครับ เราก็จะเขียนในรูปแบบนี้ครับผมจะลองใช้ตัว demo ตัวนี้แล้วกันนะครับ เขียนที่เราใส่ลงไปใน shell เมื่อกี้นี้นะครับ ดึงออกมาใส่ไว้ในตัวสคริปต์นะฮะ ผมโหลด Data มาก่อนนะครับ ลงไปในตัว scores นะฮะ โดยใช้ json.load นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว open ชื่อไฟล์นั้นออกมา scores.json แบบนี้นะครับ คราวนี้ได้ตัวนี้มาแล้วนะฮะ ผมก็ลองมาสร้างเป็นฟังก์ชันนะครับ เช่นอาจจะบอกว่า get name list ก็ได้นะฮะ อาจจะชื่ออาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะกับในตัว elab นะครับแต่สมมุติว่าเราจะใช้เป็นตัวที่ดึงเฉพาะชื่อออกมาแล้วกันนะครับ แล้วก็โยนตัว score เข้าไปนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะเอาไปเรียกใช้นะครับ ผ่านไอตัวข้อมูลที่เราดึงมานะครับงั้น score ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะส่งไอตัว score ชื่อเดียวกันตรงนี้แหละเข้ามานะครับ แต่ถ้าเขียนในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความหมายว่าเอ๊ะตรงนี้เราเปิดโอกาสให้เราใช้ไอตัว score จากไฟล์ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราจะโยนให้มันนะครับลองดูแล้วกันนะครับว่าในฟังก์ชันตัวนี้สมมุติว่าเขาโยนตัวข้อมูล scores มาให้นะครับ ที่เราอยากจะทำก็คือดึงเอาเฉพาะชื่อออกมาใช่ไหมฮะ ที่เมื่อกี้เราลองทำไปแล้วนะครับว่า list comprehension นิพจน์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะให้ชื่อกลับออกมาได้นะครับ งั้นผมก็จัดการ อาจจะเก็บไว้ในตัวแปรสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ หรือว่าจะ return ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะฮะผมก็จะเก็บไว้ในตัวแปรก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อย return มันออกมาทีเดียวนะครับ return names แบบนี้นะฮะ งั้นถ้าผมลองกด run ดูนะครับ ได้ตัวฟังก์ชัน get name list มาแล้วนะฮะ พร้อมกับตัว object เรานะครับ ที่โหลดมาจากตัว JSON นะฮะ ที่เป็น score ตัวนี้นะครับ ผมลองสั่งให้ไอตัว get name list เนี่ย ลองเอา score ของเราไปดึงเอาเฉพาะชื่อออกมานะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ หมดตัวอย่างแรกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะฮะพอดึงแค่ชื่อออกมา ลองดูที่ซับซ้อนมากกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมานีปิติสมคิดเนี่ยนะครับเขาลงกันคนละกี่วิชานะฮะงั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องไปมองไอ้ตัวก้อนนี้ถูกไหมฮะ ตอนที่เราดู list แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ก็คือดู dict ก้อนนี้นะฮะแต่ละก้อนตัวนี้นะครับ ใน dict แต่ละรายการเนี่ยเราก็จะต้องไปดูว่าไอ้ตัว dict score ของเราตัวนี้นะฮะ มันมีสมาชิกทั้งสิ้นกี่ตัว ตัว dict เนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชัน built in ชื่อว่า len นะครับ แบบเดียวกับที่หาความยาวของ list แล้วก็หาความยาวของ string นี่แหละนะครับ ในการที่จะมานับได้ว่าสมาชิกของมันมีกี่ตัวนะครับ ผมจะลองทำในตัว shell ดูก่อนนะฮะ ให้เห็นภาพก่อนแล้วค่อยไปดึงใส่ไว้เป็นสคริปต์ข้างบนนะครับ ตัว score ของเรานะฮะเห็นข้างบนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าผมจะลองดึงคนแรกมานะฮะ เป็นเหมือนเอามาทดสอบนะฮะ สกอร์ศูนย์ของเรานะครับ คนแรกตัวนี้นะฮะ ผมลองจับ s กับ score 0ก็ได้นะครับ ผมจะได้เห็นว่าถ้าเราดึงมาทีละรายการที่เป็น s เนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราใช้ s จุด name เนี่ย มันก็คือชื่อมานีขออภัยไม่ใช่ s จุด name นะครับ แต่ว่าเป็น s แล้วก็ก้ามปูแล้วตามด้วยตัวชื่อ key ของ dict แบบนี้นะครับแต่ถ้าเราใช้ตัว s แล้วก็ก้ามปูนะครับ ใช้ key ที่ชื่อว่า scores แทนนะครับ เราก็จะได้เป็น dict ออกมานะครับ ที่เป็นรายการวิชาที่นักเรียนคนนี้นะฮะ ก็คือมานีนั่นแหละนะครับ ลงไว้แล้วก็ได้คะแนนมาเท่าไหร่ก็ว่ากัน ตัวนี้เราไม่ได้สนใจเรื่องคะแนนนะครับ เราสนใจแค่ว่าเขาลงกี่วิชานะครับ งั้นเราสามารถที่จะหาความยาวนะครับ len ออกมานะครับ จากตัว dict ตัวนี้ได้ ซึ่งก็จะบอกว่าเป็น 3 วิชาใช่ไหมฮะ เราทำแบบนี้กับ 1 คน เราจะทำแบบนี้กับทุกๆคนนะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยรวมกองไว้อยู่ในรูปของ list นะครับ เราใช้ตัว list comprehension ในการหาคำตอบได้นะครับ งั้นก็คือแค่เอาตัวนิพจน์ตัวนี้นะฮะ โยนไปใส่ไว้ในตัว list comprehension นะฮะ ก็คือ s score แบบนี้นั่นเองนะครับ ขออภัยนะฮะ จะต้องใช้ตัว len นะฮะ เพราะเราสนใจ จำนวนวิชานะครับ ใช้ len นะฮะ ไม่ได้ใช้แค่ score เฉยๆนะครับ ก็คือใช้นิพจน์ตัวนี้นะฮะ โยนเข้ามาไว้ในตัว list comprehension นะครับ แล้ว s เอามาจากไหนนะฮะ s เอามาจากแต่ละรายการของตัวข้อมูลใหญ่ทั้งหมดนะครับ งั้นผมก็จะต่อท้ายด้วย for s in score ตัวใหญ่นะครับ แบบนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 3 4 3 ใช่ไหมฮะ ก็มีความหมายว่าถ้าไล่ลำดับ list ลงมาเนี่ย นักเรียนคนแรกเรียน 3 วิชา นักเรียนคนที่ 2 เรียน 4 วิชา แล้วก็นักเรียนคนที่3เนี่ยเรียน 3 วิชา แต่ถ้าอยู่ดีๆ return ค่านี้ไปมันก็จะงงๆว่าตกลงนักเรียนคนแรกมันเป็นใคร คนที่ 2 เป็นใคร คนที่ 3 เป็นใครใช่ไหมครับ ถ้าเราสามารถที่จะนาบไอตัว list ของรายชื่อเนี่ยลงไปกับตัว list นี้ได้นะฮะ มันก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตกลงอ่ะมานีเรียน 3 วิชา ปิติเรียน 4 วิชา แล้วก็สมคิดเรียน 3 วิชาใช่ไหมฮะ ซึ่งการที่เราจะดึงชื่อมาเนี่ยเรามีฟังก์ชัน get name list ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นตัวนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะใช้ไอตัวฟังก์ชัน get name list เนี่ยดึงเฉพาะตัว name ออกมาก่อนนะฮะ get name list นะครับ แล้วก็ส่ง scores ไปใช่ไหมฮะ ได้ name มานะครับ หน้าตาแบบนี้นะฮะ พร้อมกับตัว list ของจำนวนวิชานะครับที่แต่ละคนลงไว้นะฮะ งั้นถ้าผมมี list 2 ตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมอยากจะนาบมันเข้าด้วยกันนะฮะ ก็คือ zip มันให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน ก็สามารถใช้ฟังก์ชัน zip ได้นะครับอลองดูนะฮะ ตัวข้างบนนี้พอดีไม่ได้เก็บใส่ตัวแปรไว้นะครับ งั้นผมอาจจะลองสร้างตัวแปรไว้แล้วกันนะครับ ว่าเป็น subject count นะฮะ อาจจะไม่ได้เหมือน elab เป๊ะนะครับ แต่ก็พอได้ไอเดีย งั้น subject count ของเรานะฮะ ก็จะออกมาเป็น 3 4 3 แบบนี้ใช่ไหมฮะ ในขณะที่ names เป็นชื่อ 3 คนนะครับ งั้นถ้าผม zip ทั้ง 2 อันเข้าด้วยกันนะฮะ names กับตัว subject count นะฮะ ผมก็จะได้เป็นรายการที่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นนะครับ มันเป็น iterable เดี๋ยวผมปั่นออกมาด้วยตัว list นะฮะ นะปั่นแบบนี้ปั๊บนะฮะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่าอามานีเรียน 3 วิชา ปิติเรียน 4 วิชา สมคิดเรียน 3 วิชาแบบนี้นะครับทำได้แบบนี้แล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะเอาไปป้อนไว้เป็นโค้ดนะครับ ที่ทำเป็นฟังก์ชันจะได้เรียกใช้ต่อทีหลังได้นะครับ ผมก็จะเอาทั้งหมดไปใส่ไว้ตรงนี้เลยครับ ตั้งชื่อเป็น get subject นะฮะ เขาแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็รับตัว scores เข้ามา มาดูว่าเมื่อกี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ การที่จะได้ตัว list ที่เป็นชื่อมา ก็สามารถที่จะไปดึงจากไอตัว get name list ข้างบนได้นะฮะ ผมก็ใช้ตัว get name list แบบนี้นะฮะ โยน scores เข้าไปนะครับ แล้วก็การจะได้ list ของจำนวนวิชาที่แต่ละคนลงนะฮะ ก็เมื่อกี้มีอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ก็ copy ไปใส่ที่ตัวสคริปต์เราได้เลยนะครับ ผมก็จัดการ copy นะฮะฟืดนะครับ copy ไปแปะเรียบร้อยนะฮะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ return ออกไปในรูปของตัว list ของตัว zip 2 ตัวเข้าด้วยกันนะฮะเป็น subject count แบบนี้นะครับ เรียบร้อยลองทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับว่าได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการจริงหรือเปล่านะฮะผมจะลองเรียก get subject count นะฮะแล้วก็ใส่ scores เข้าไปนะครับก็จะได้ผลลัพธ์เป็นมานีลง 3 วิชา ปิติลง 4 วิชา แล้วก็สมคิดลง 3 วิชาแบบนี้ตามที่ต้องการเลยนะครับดูตัวอย่างที่ซับซ้อนมากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วนะครับลองมาดูที่ซับซ้อนมากกว่านั้นดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเขียนเป็นฟังก์ชันเปล่าๆไว้ก่อนนะฮะว่าความต้องการของผมคืออะไรนะครับผมอยากจะได้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า get scores นะฮะ ที่รับตัวข้อมูล score ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ในรูปของ JSON นั่นแหละนะครับแล้วก็ รับเป็นชื่อนักเรียนนะฮะว่าเป็น student ชื่ออะไรนะครับผมขอใช้เป็นคำว่า name แล้วกันนะฮะแล้วก็ระบุว่าต้องการวิชาอะไรนะครับที่เราจะดึงข้อมูลคะแนนของเขาออกมา อย่างเช่นถ้าเราไปดูที่ข้อมูลตั้งต้นเรานะครับ ถ้าผมมีการระบุคำสั่งหรือฟังก์ชันนะฮะบอกว่า get score นะฮะ แล้วก็ใส่ score เข้าไปใช่ไหมฮะอันนี้เป็นข้อมูลใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ระบุว่าต้องการ คะแนนนะครับของนักเรียนที่ชื่อว่าปิตินะครับ ต้องการคะแนนวิชาอะไรนะครับ ต้องการคะแนนฟิสิกส์ละกันนะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าพิมพ์แบบนี้เข้าไปนะครับ เราคาดหวังว่ามันจะให้ค่าเป็นคะแนน 89 ออกมานะฮะ เพราะว่าเป็นคะแนน วิชาฟิสิกส์นะครับของนักเรียนที่ชื่อว่าปิติ ก็มาออกแบบกันนิดนึงก่อนที่เราจะเขียนโค้ดละกันนะครับ ลองมาดูก่อนว่าลักษณะการค้นหาข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เราจะหาข้อมูลจากชื่อเนี่ยปิติใช่ไหมฮะ ชื่อเนี่ยมันไปปรากฏเป็น value เห็นไหมฮะ ซึ่งเราไม่สามารถใช้ตัวนี้มาเป็น key ในการดึงข้อมูลได้โดยตรงนะครับ งั้นตรงนี้เราถ้าข้อมูลเราตั้งต้นเป็นแบบนี้เนี่ยเราคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปไล่นะครับแต่ละรายการของ dict ตัวนี้เลยเนี่ยนะครับว่ารายการ dict ตัวไหนนะครับที่มี key name นะฮะ ที่มี key นะครับเป็น name นะฮะแล้วก็ value ของมันเนี่ยคือปิตินะครับต้องไล่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งโอเคการไล่เนี่ยมันไม่ได้ทำได้โดยตรงก็จริง แต่ว่าเนื่องจากเรามีเครื่องมือให้เราใช้งานได้เยอะแยะเลย อย่างพวก list comprehension อะไรต่างๆ พวกนี้ที่เราเอามาใช้ในการฟิลเตอร์ข้อมูลได้นะครับงั้นเราก็จะใช้ตัวนั้นในการดึงข้อมูลออกมานะพอได้ตัวรายการที่ต้องการออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เช่นกรณีของปิติเนี่ยเราจะรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้รายการตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไปก็จะแค่เอาตัวชื่อวิชามาใช่ไหมฮะ ซึ่งตัวนี้จะง่ายแล้ว เพราะว่าชื่อวิชาเนี่ยมันใช้เป็น key นะครับ งั้นเราก็แค่วิ่งเข้าไปหาตัว dict ของเรานะครับที่มี key ที่ชื่อว่า scores นะครับ แล้วเอาชื่อวิชาฟิสิกส์ตัวนี้นะฮะไปใช้เป็น key ในการดึงตัวข้อมูลของเราออกมาได้เลยนะครับอ่ะงั้นรูปแบบการเขียนของเรานะฮะ เดี๋ยวลองไปใส่เป็นคอมเมนต์ไว้นิดนึง เราจะได้จำได้ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็นคอมเมนต์นะฮะ ขอเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ งั้นขั้นตอนแรกนะครับก็คือหารายการ dict นะฮะ ในตัวสกอร์เรานะครับ ที่ key ก็คือตัว name เรานะฮะก็คือชื่อนะฮะชื่อตรงนี้นะครับ เรากำลังสนใจว่า name ที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันไปตรงกับตัวไหนนะครับงั้นเราจะหามาทุกอันเลยนะฮะงั้นก็บอกว่าที่ key name นะครับมีค่าเท่ากับ ที่ระบุใน student นะ student ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ค่าเป็น string มาแล้วกันนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ในการค้นหานะครับหามาได้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ถ้าหาได้แล้วเนี่ยเราคาดหวังว่าถ้าเจอเนาะถ้าเจอเนี่ยมันก็จะเป็น dict สักก้อนหนึ่งเช่นหน้าตาแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นก้อนนี้หรือจะเป็นก้อนนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เราน่าจะพอนึกได้ไกลๆแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันน่าจะมีบางกรณีที่หาไม่เจอด้วยนะครับหรือบางกรณีที่อาจจะเจอมากกว่าหนึ่งก็ได้ เพราะว่าตัวชื่อนักเรียนเนี่ยอาจจะมีชื่อที่ซ้ำกันใช่ไหมครับเดี๋ยวตรงนั้นค่อยยกไปต่างหากแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราเจอชื่อหนึ่งแน่ๆแล้วแล้วกันเนาะถ้าเจอแล้วเนี่ยนะครับจะทำยังไงต่อนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือ เรารู้ว่ามันจะต้องได้ตัว dict สักก้อนหนึ่งตัวนี้ออกมานะครับงั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเจาะเข้าไปในตัว key scores ตัวนี้นะฮะแล้วก็ใช้ตัวชื่อวิชานะครับในการค้นหาต่อได้เลยนะครับ ว่าจะค้นหาวิชาไหนแล้วค่ามันออกมาก็จะเป็นคะแนนของวิชานั้นๆนะครับงั้นขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ ดึงข้อมูล จาก key ที่ชื่อว่า scores นะฮะ ใน dict ที่ได้จากขั้นตอนที่แล้วใช่ไหมฮะ นะ แล้วใช้ ค่าที่ระบุใน subject นะฮะ เป็น key ในการดึงคะแนนออกมา ตรงนี้เป็น 2 ขั้นตอนนะครับ 2 ขั้นตอนใหญ่ๆนะฮะ ซึ่งก็น่าจะได้คะแนนที่พร้อมคืนค่ากลับไปนะฮะก็คือบอกว่าคืนค่าคะแนนที่ได้ กลับไปนะฮะโดยการใช้ return นั่นเองนะครับลองมาใส่ตัวโค้ดกันดูนะครับ ตอนนี้เราต้องหารายการ dict ที่ไอตัว score นี้มี key name ก่อนนะครับ ซึ่งเราหาตรงๆไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชื่อนะฮะไม่ได้ใช้ชื่อตัวผู้เรียนเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ชื่อนักเรียนเนี่ยเป็น key ของ dict นะครับงั้นเราก็จะต้องขุดเข้าไปในตัว list นะฮะ list ของ dict ตัวนี้นะครับ โดยใช้ตัว list comprehension ผมก็จะลองตั้งต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ว่าใช้ตัว s นะฮะ for s in scores ก่อนนะครับ ตั้งต้นที่ list comprehension แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวแปรมารับค่าเนาะ แต่ว่าถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยลองมาเขียนคร่าวๆกันนิดหนึ่งข้างล่างนี้ดีกว่านะฮะว่าเรามี scores แบบนี้อยู่นะครับ ผมใช้ s for s in scores เนี่ยก็จะได้ทุกอย่างกลับคืนมาเหมือนเดิมถูกไหมฮะ เพราะไม่ได้มีการกรองไม่ได้ใช้นิพจน์อะไรในการที่จะดึงค่าใหม่ออกมาทั้งสิ้นนะครับ ก็จะได้หน้าตาเดิมเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ตัวฟิลเตอร์เข้าไปนะฮะ เช่นบอกว่า if นะครับ if s นะครับ s นี่คือรายการ dict แต่ละตัวนะ ตอนนี้ก็คือ s ตัวแรกใช่ไหมฮะ แล้วก็ถัดไปตัวนี้ก็จะเป็น s ตัวที่2นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ s แต่ละตัวนี้เราสนใจเฉพาะที่มัน match กับชื่อนะครับที่เรากำลังมองหาอยู่นะครับผมก็ระบุลงไปได้นะครับว่าผมต้องการเอาไอ้ตัว s name ตัวนี้นะฮะ ให้มีค่าเท่ากับผมบอกว่าเป็นมานีแล้วกันนะฮะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะดึงเฉพาะรายการ dict ที่มีชื่อนะครับเป็นมานีออกมานะฮะนั่นแสดงว่าเราสามารถที่ใช้ไอตัวหน้าตา list comprehension ของเราแบบนี้นะครับในการใส่เข้าไปที่จุดนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะกรองตัวข้อมูลออกมาตามชื่อที่ระบุได้นะฮะผมก็จะใส่เลยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะพิมพ์คำว่า match แบบนี้แล้วกันเนาะ ชื่ออาจจะไม่ได้เหมือนกับในตัวอย่างนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ได้ไอเดียเหมือนกันนะฮะ ใช้ตัวก้อนนี้เลยนะครับผมพิมพ์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ if s name นะฮะ เท่ากับตรงนี้เนี่ยมานีเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะมันก็จะกลายเป็นหาชื่อมานีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราอยากจะหาชื่ออะไรก็ได้ตามที่ระบุมาในตัวฟังก์ชันนะครับ ผ่านตัว parameter ที่ชื่อว่า student นะครับ งั้นตรงนี้ผมก็จะให้มันหาตามไอตัว string student ที่ส่งมาให้นะครับ ตัวนี้คือ match เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่า match ละกันนะฮะ มีตัวที่ match 1 ตัวนะครับ งั้นเราก็จะรู้ว่าไอตัวที่ match เนี่ยมันอยู่ในรูปของ list เห็นไหมฮะ มันเป็น list นะฮะ ที่มีรายการรายการเดียวนะครับ คือถ้าไม่ match เลยเนี่ย list ก็จะได้เป็นค่าว่างเปล่าออกมานะครับ เป็น empty list ถ้ามีมากกว่า 1 รายการ list ก็จะมีไอตัว dict เนี่ยปรากฏขึ้นหลาย ๆ ตัว แต่สมมุติว่ามันเจอแค่รายการเดียวแล้วกันนะครับ งั้นตรงนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะไปดึงรายการนั้นออกมานะครับ คือไอตัว matches ตัวนี้นะฮะ ดึงรายการที่ศูนย์ออกมานะครับ คือเป็นรายการเดียวที่อยู่ในนั้นแหละ สมมติเนาะ ตัวนี้ดึงมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ เป็นสมาชิกของ list ซึ่งมีเพียงแค่ตัวเดียวแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวมันเองไม่ใช่ list แล้วนะฮะ ก็คือดึงออกมาจาก list เลยนะครับ คว้านไส้ออกมาเลย ออกมาเป็น dict อยู่ข้างในนะครับ เราต้องการตัว scores ก็คือตัวข้อมูล score ของเราตัวนี้นะฮะ ที่อยู่ใน dict นะฮะ ตัวนี้นะครับ โดยใช้ key score นะฮะในการดึงเข้าไปนะครับ งั้นตรงนี้เนี่ยผมดึงไอตัว score ตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นตัว score ของเด็กคนนั้น ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ จริงถ้าตั้งคำว่า score แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะ ชนกับตัว score ที่เป็นชื่อ parameter ตัวนี้นะครับ งั้นผมจะตั้งเป็นอีกชื่อแล้วกันนะครับ บอกว่าเป็น student score แล้วกันนะฮะ คือเจอแล้วว่าเป็น score ของเด็กคนนี้นะครับ ผมก็จะบอกว่าอ่ะเป็นของเด็กคนนี้แหละ แล้วก็แค่นี้ยังไม่พอนะครับ เพราะมันได้แค่ข้อมูลที่เป็นก้อนของทุกวิชานะฮะ คือก้อนตัวนี้ออกมานะครับ จริงๆต้องบอกว่าส่วนที่เป็น value ตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาไอ้ตัวที่อยู่ข้างในตัวนี้นะฮะ บอกว่าระบุวิชาไหนมานะครับ ก็ค้นหาด้วยไอ้ตัวชื่อ subject ตัวนี้นะครับ ดึงเอาตัวค่าที่เป็นคะแนนออกมานะฮะ ซึ่งตัวนี้โชคดีแล้ว เพราะว่าตัว subject เรานะครับ เอามาใช้เป็นตัว key เรียบร้อยนะครับ ผมก็เอาตัว subject เนี่ยมาดึงโดยใช้ตัวมันเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาเหมือนในตัวข้างบนแล้วนะครับ งั้นตรงนี้ถ้าผมใช้ student scores นะฮะ แล้วตามด้วยตัว subject นะฮะ มันก็จะเป็นการเอา subject ตัวนั้นเนี่ย ดึงค่าออกมานะครับ ก็คือตัว score ของวิชานั้นๆนั่นเองนะครับ ผมเก็บไว้ในตัวชื่อตัวแปรว่า score ละกันนะครับ แล้วก็ return ตัว score กลับไป นะก็ return ก็จะเป็นข้างล่างตัวนี้นะฮะ ผมก็ดึงมาแปะไว้ข้างล่างให้ตรงกับคอมเมนต์แล้วกันนะ หน้าตาแบบนี้นะครับ ออกแบบมาเรียบร้อย เขียนโค้ดเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะทำงานได้อย่างที่คาดหวังนะฮะ ลองกด run ดูนะครับ Clear screen นิดนึงนะฮะ ลองใช้ของเราตัวแรกเลยนะครับ get score นะฮะ ตามด้วยไอตัวข้อมูล score ที่โหลดจาก JSON นะครับ ตามด้วยชื่อมานีแล้วกันนะฮะมาดูว่ามานีลงวิชาอะไรบ้างนะครับ มานีลง Math ลง English นะฮะ แล้วก็ Biology นะครับ ผมลอง search Math ดูแล้วกันนะฮะก็ใส่ Math เข้าไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ 79 นะฮะ ก็ตรงตามที่ข้อมูลตั้งต้นเราระบุเอาไว้นะฮะ 79 แบบนี้นะครับ ก็ดูเหมือนจะทำงานได้โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองอีกสักคนหนึ่งนะครับ ลองไปไกลๆหน่อยนะฮะ ลองเอาสมคิดนะครับ แล้วก็เป็น chemistry แล้วกันนะครับ ก็ควรจะได้ 77 ออกมานะครับ ก็ search ชื่อสมคิดนะฮะ แล้วก็เป็น chemistry นะฮะ ก็ได้ 77 ตามที่คาดหวังนะครับแต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะครับ เพราะเมื่อกี้เรามีสมมติฐานหลายอย่างนะครับ ที่เราน่าจะต้องจัดการด้วยนะ เช่น อาจจะมีชื่อที่ไม่อยู่ในตัวข้อมูลเราก็ได้ ทั้งชื่อเด็กเอง ทั้งชื่อวิชาเองนะครับ เช่นผมลองหาคะแนนของมานะแบบนี้แล้วกันนะฮะ ก็จะพบว่ามันไปบึ้มที่จุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มานะไม่มีอยู่ในตัวข้อมูลเรานะครับ งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ตัว matches ตัวนี้ของเราตัวนี้มันจะกลายเป็น list ว่างนะฮะ list ว่างตัวนี้พอเราพยายามที่จะไปดึงเอาไอ้รายการที่ศูนย์ตัวนี้มาเนี่ยก็แน่นอนว่า error อยู่แล้วนะครับ มันก็จะบอกว่า index เนี่ยเกินขอบเขตนะฮะก็แน่นอนว่า list ว่างมันไม่มี index ให้ใช้สักตัว เพราะฉะนั้นเราอ้างถึงตัวที่ศูนย์เนี่ยมันก็จะบอกว่าหาไม่เจอนะครับ คือไม่มีตัวนี้อยู่นะฮะ งั้นลองต้องใส่สเปคเพิ่มสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าตกลงถ้าเกิดคะแนนมันไม่มีเนี่ยเช่นหาชื่อไม่เจอนะครับ หรือว่าหาวิชาไม่เจอเนี่ยจะให้ทำยังไงนะครับ ผมก็จะขอใช้ท่าง่ายแล้วกันว่า ถ้าไม่เจออะไรเลยก็ให้ return เป็น none กลับมาแล้วกัน ก็คือ return ความไม่มีอะไรกลับมานะครับ return ความว่างเปล่ากลับมานะก็ตั้งแต่ตรงนี้แรกเลยเนี่ยก็คือถ้าตัว matches ของเรานะฮะมันไม่มีตัวตนนะฮะคือไม่ได้ของอะไรกลับมาเลยเนี่ยนะครับ ผมก็เช็คได้นะฮะว่า length ของ match เนี่ยนะ matches ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเท่ากับ0นะครับ ก็คือถ้ามันไม่มีข้อมูลกลับมาเลย คือหาชื่อไม่เจอนะฮะ ผมก็จัดการ return none แล้วกัน ก็ใส่คอมเมนต์ไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะว่าตรงนี้เราทำอะไรลงไปนะครับก็บอกว่าหากไม่พบข้อมูลนักเรียนตามชื่อที่ระบุนะฮะให้คืนค่า none นะเขียนประมาณนี้แล้วกันตอนนี้ก็จัดการไปได้กรณีหนึ่งนะครับไหนลองทดสอบดูนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าถ้าผมลองพยายามหาข้อมูลของมานะนะฮะมันก็น่าจะได้เป็นของเปล่าๆกลับมาก็คือตัว none นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีข้อมูลของเด็กนะ เช่นมานีมีเนี่ยนะครับ math เนี่ยมีข้อมูลคะแนนอยู่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไปหาวิชาที่มานีไม่ได้ลงเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นเอาสักอันหนึ่งวิชาไหนดีนะ Math English Biology สมมติว่าภาษาไทยแล้วกันนะครับ มานีไม่ได้ลงแต่ปิติลงนะฮะ งั้นผม search ไทยเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็จะยัง error อยู่นะครับ แต่ว่าไป error คนละที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเจอ match ของมานีก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเราพยายามที่จะขุดเข้าไปในตัว score นะฮะ คือ student score ตรงนี้นะฮะ ได้มาเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าในไอตัว score ตัวนี้นะครับ ของตัวเด็กคนนี้นะฮะ มันไม่มีไอตัว subject ที่ระบุก็คือไม่มีตัวไทยนะฮะ งั้นก็น่าจะต้องมีการเช็คว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดไม่มีจะให้ทำยังไงนะครับ ก็ต้องเช็คก่อนที่พยายามจะไปเข้าถึงตัวข้อมูลนะฮะ ผมก็น่าจะต้องมีการใส่ตัวเช็คไว้ตรงนี้นะครับ บอกว่าตรวจสอบนะฮะ ว่ามีคะแนนของวิชา ที่ระบุ ด้วยพารามิเตอร์นะ subject หรือไม่ หากไม่มีนะฮะ ให้ คืนค่า none ประมาณนี้แล้วกันนะครับ งั้นตรงนี้ผมก็พิมพ์ตามที่เขียนคอมเมนต์เลยนะครับ ก็คือถ้าไอตัว subject เนี่ย นะฮะ ถ้า subject มันอยู่ในตัว student score นะฮะ อะไรเป็นตัวเช็คว่า ตัว student score ที่เป็น dict เนี่ยนะครับ มี key ที่ชื่อว่า subject หรือเปล่า คือ subject นี่ไม่ใช่ชื่อ key เนาะ แต่ว่าเป็นค่าที่อยู่ใน subject เนี่ยนะฮะ มีค่าอะไรก็แล้วแต่ มีไทย มีEnglish เนี่ยนะครับ มันมี key ตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็ใช้ตัวดำเนินการ in ได้นะครับ บอกว่า เอ๊ะอยู่ใน student scores ไหมนะครับ ถ้าอยู่เนี่ยก็ให้return ตัวนี้นะฮะ ให้ score เท่ากับตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่อยู่นะฮะ else นะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ score ก็เป็น none นะแบบนี้นะครับ แล้วก็คืนค่าไอตัว score กลับไปนะฮะ ก็คือถ้าเจอนะ ถ้าเจอวิชานี้นะครับ ก็จะได้คะแนนจริง ๆ มานะครับ แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยก็คะแนนก็จะถูกเซตเป็น none แล้วก็ จะได้ค่าไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คือคืนค่า score กลับไปนั่นเองนะครับ อ่ะลองดูนะครับ ฟังก์ชันเต็มๆ เราหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อาจจะดูยืดยาวขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่านี่คือหลังจากที่เราใส่พวก special case ทั้งหลายแหล่ไปแล้วนะครับ ลองมาทดสอบรันดูนะฮะ ดูซิว่าอ่ะเมื่อกี้ที่มัน error นะครับ ตั้งแต่แรกเนาะเมื่อกี้ก็น่าจะไม่ error แล้วนะครับ มานะไม่มีตัวตนคืนค่า none กลับมานะครับ มานีมีตัวตนนะฮะ ลงวิชาภาษาไทยนะครับ มานีไม่ได้ลงภาษาไทย เพราะฉะนั้นแทนที่จะ error นะครับ มันก็จะให้ค่าคืนกลับมาเป็นแบบ none แบบนี้